ผมขอบอกกันก่อนนะครับว่าบางคนเนี่ยมีคอมเมนต์บอกว่าทำไมผมทำตามพี่แล้วหรือว่าทำอะไรตามผมหมดใส่ relic เหมือนกันกับผมหมดนะครับนั่นก็คือผมอาจจะบอกไม่หมดนะครับหรือเรื่องรายละเอียดนะอาจจะยังไม่หมดนะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยเกมของ Arise Crossover นะครับมันจะขึ้นอยู่กับ rank ตรงหัวตรงนี้ด้วยนะครับเรื่องของ damage นะนั่นคือตอนนี้ผมอยู่ rank สูงสุดนั่นก็คือ rank GR บวกนั่นเองนะครับก็ damage จะขึ้นอยู่กับตัวของ rank บนหัวเราด้วยนะครับ damage เงาหรือว่า damage อาวุธเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามนี้นะครับผม แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องของกาชานั่นเองนะครับกาชาแล้วก็เรื่องของstat ของเรานั่นเองนะครับผมก็นี่ครับเรื่องของ stat ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดอัพสายเงาก็จะบวก 5% อัพสายดาบก็จะบวก 5% ต่อ1 point อะไรประมาณนี้มันก็มีเรื่องรายละเอียดยิบยงยิบย่อยด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคครับก็เรื่องของกาชา hub ด้วยนั่นเองนะครับก็อย่างของผมนะครับณตอนนั้นก็คือใส่ตัวของพวก secret หมดเลยนะครับเนี่ย secret ไม่บอกระดับด้วยว่าโอกาสสุ่มได้เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับก็ผมใส่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเกาะไหนก็แล้วแต่ผมใส่เป็นของ secret หมดเลยนะครับแต่ว่าครั้งนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ละเอียดกว่าเดิมนะครับไหนๆผมก็มาอยู่ที่หน้ากาชา hub แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของคอนเซปต์ตัวของรีวิวตัวของ relic meta เซตดาบกันนั่นเองนะครับหรือว่าสายดาบกันนั่นเองนะทุกคนตามที่ทุกคนขอมานะครับว่า meta สายดาบเนี่ยผมต้องทำยังไงถึงจะ boost damage ได้สูงสุดนั่นเองนะครับมาผมขอบอกก่อนนะครับว่าอาวุธที่ผมใช้นะตอนนี้นะครับคืออาวุธรองแรงที่สุดนะครับแรงที่สุดเท่าที่หาได้นะตอนนี้นะครับแต่ว่ามันสามารถหาได้จริงๆก็คือดาบตัวนี้นะครับดาบตัวนี้ใน rank ขึ้น rank R นะครับก็จะแรงกว่าดาบนี้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นดาบของ dungeon ใหม่นะครับผมแต่ว่ากว่าจะฟาร์มเนี่ยค่อนข้างนานนะครับแล้วผมคิดว่าทุกคนอาจจะ เอาไปฟาร์มเล่นดูเอาก็ได้นะครับเพราะว่าผมมาแนะแนวทางแล้วกันนะครับก็คอนเทนต์แบบนี้นะครับผมจะทำขึ้นมาเพราะว่าจะรีวิว relic ตัวของ meta นะครับแต่ไหนๆก็มาเรื่องของสายแล้วเดี๋ยวจะมาสอนปั้นเลยแล้วกันนะครับสำหรับทีมที่ผมเซตมานะครับผมมาเรื่องของกาชา hub ก่อนครับก่อนที่เราเข้าไปดูในเซตนะก็กาชา hub นะครับผมใส่เป็น secret ทุกอันหมดก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องของสายดาบถ้าใครเล่นสายดาบนะครับให้มาเปลี่ยนตัวของ Mage Town เนี่ยให้เป็นตัวของ E Party นั่นเองนะครับเพราะว่า E Party เนี่ยจะบวกตัวของ Weapon Damage เนี่ย 100% นะครับแต่ถ้าใส่เป็นตัวของ Secret นะครับจะเห็นได้ว่าบวก Damage Weapon อยู่แค่ 50% เท่านั้นเองนะครับให้เรามาเปลี่ยนเป็นตัวของเกาะ Mage Town เนี่ยให้เป็นตัวของ E Party นะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เรื่องของ stat นะครับ stat ผมก็จะอัพเป็นประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับระยะนะครับแล้วก็ระยะแล้วก็ Weapon Mastery นะครับผมบวก 5% ต่อ1 point แล้วก็เรื่องของ speed อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อผมตันก็จะอัพประมาณนี้เรื่องรายละเอียดยิบย่อยน่าจะหมดแล้วนะครับแล้วก็ rank ของผมอยู่ที่ R บวกนะครับทุกคนจะได้ไม่สงสัยกันว่าทำไมทำตามผมแล้วอะไรอย่างนี้ไม่พอนะครับแล้วก็มีเรื่องยิบย่อยอีกเรื่องนึงนะครับนั่นก็คือเรื่องของกิลนั่นเองนะครับซึ่งกิลตอนนี้นะครับผมได้ทำการอัพตัวของสายดาบเนี่ยตันแล้วนะครับ Weapon Boost เนี่ยตันอยู่ที่220ครับตันเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมอ่ะทุกคนครับเรามาเข้าเรื่องกันนะครับก็เซตที่ผมทำการเตรียมไว้นะทุกคนนี่เลยนะครับอ่ะเรามาดูเซตสายดาบกันนะครับสายดาบนะครับเรามาดูเรื่องของเงากันก่อนนะครับเงาของผมเนี่ยจะอยู่ที่ rank R หมดนะครับ นั่นก็คือตัวของเบลูฮาลาวีนนะครับผมเงาก็ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมด 17 ตัว ถัดมานะครับเรื่องของ relic นะครับ relic ทั้งหมดนะครับจะใส่ได้ทั้งหมด 7 ชิ้นนะครับผม 7 ชิ้นนี้มีวิธีหายังไงบ้างนะครับ Infinite Sand นะครับก็สามารถที่จะหาได้จากตัวของ Infinite Desert นะครับใน wave 140 นั่นเองนะครับ ถ้ามันเลย wave ผมแนะนำนะครับ เป็นไกด์ก็สำหรับใครที่ไปถึง Infinite Desert นะครับ wave 140 แล้วมันยังไม่ drop นะ ผมแนะนำว่าให้ทำการรีใหม่เลยนะครับ มัน drop แค่ wave 140 เท่านั้นนะครับ มันมีโอกาสออกนะ ไม่ได้ออก 100%มีแค่โอกาสออกนะครับผมพวก Infinite ทุกอย่างนะครับ จะมีโอกาสออกใน wave นั้นนะ ถัดมานะครับ เป็นตัวของ relic ปราสาท 300 ชั้นนะครับ ณ ปัจจุบันในชั้นที่ 175 นะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ว่ามันคือตัวอะไรนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ถัดมานะครับ ตัวนี้นะครับ relic หน้ากากแมสตัวนี้นะครับ คือผมเป็น relic ใหม่นะครับ ที่สามารถหาได้จากตัวของ dungeon เบลุฮาโลวีนเลยนะครับ มีโอกาสออกเหมือนกันหาไม่ยากนะครับสำหรับตัวนี้ ถัดมานะครับเป็น relic หงอนนะครับ เป็นเขาตัวนี้นะครับ สามารถหาได้จากตัวของปราสาท 300 ชั้นนะครับ ในชั้นที่ 125 นั่นเองครับ ถัดมาตัวของเสี้ยวพระจันทร์ตัวนี้นะครับ เป็น relic ของ dungeon นะครับ dungeon บนเกาะนะของโตเกียวกูลนั่นเองนะครับ ถัดมา relic ตัวของลูกตาตัวนี้ครับ เป็น relic ของ Infinite Desert นะครับ ใน wave 170 นั่นเองนะครับ ก็เป็นวิธีเดียวกันกับวิธีการหา relic ตัวแรกนะครับ ส่วน relic สุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Eye of Infinite นะครับ ก็สามารถหาได้จาก Infinite Castle นะครับ หรือว่าปราสาทไร้ขอบเขตบนเกาะดาบพิฆาตอสูรนะครับ ใน wave 100 นั่นเองนะครับผม ถามว่าทำไมถึงใส่ได้3 relic นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรง Talent กันนะครับผม ก็ถามว่าทำไมใส่ได้7 relic นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรง Talent นั่นเองนะครับ เรามาเรื่องของ Weapon กันก่อนนะครับ Weapon เนี่ยเป็นตัวหลักเลยนะครับ ที่ทำให้เป็นสายดาบนะครับผม ก็ Weapon นะครับ ผมจะใส่เป็น 2 ชิ้นนะครับ เป็นดาบทองนะครับ ที่แรงที่สุดบนเกาะดาบระดับสีทองนะทุกคน แค่ระดับสีทองไม่เกี่ยวกับสีแดงนะ ถ้าสีแดงมันจะแรงกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เอามาทำคลิปก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ทำแล้วก็ลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นดาบที่แรงที่สุดบนเกาะนะครับ ที่สามารถซื้อได้นะ ที่สามารถเอาเงินไปซื้อได้นั่นเองนะครับ นั่นก็คือแบบบนเกาะที่แรงที่สุดแล้วนะครับผม อ่ะ ก็จะเป็นตัวของ hammer ตัวนี้เป็นค้อนตัวนี้นะครับ rank R นะครับ ผมทำขึ้นเป็น rank R และดาบที่ผมเอามาใส่รองนะครับ อีกดาบหนึ่งนะครับ หรือว่าดาบที่2นะครับ ผมใส่เป็นเคียวนะครับ ที่แจกฟรีใน Battle Pass นั่นเองนะครับ ในระดับ HGM นั่นเองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage นะครับของดาบเท่าไหร่นะ เรามาเริ่มจากดาบแรกกันก่อนนะครับ ชิ้นแรก ดาบชิ้นแรกนะครับ ที่ผมใส่นะครับ จะเป็น rank R นะครับ เป็นค้อนนะ บนเกาะของ เทพเบียวนะครับ หรือว่าซิดชาโดนั่นแหละนะครับสำหรับเกาะใหม่นะก็ damage อยู่ที่ประมาณ 58.76 DV DVG นะครับ Enchant ก็ประมาณนี้ครับ Willpower at Bat 4 นะครับ แล้วก็Loot 6 นะครับ แล้วก็ Sharpness 12 แล้วก็ Shadow Affinity นะครับ 7 นะครับ แล้วก็ Ki 7 นั่นเองนะครับ ก็สำหรับถามว่า sharp พี่มัน sharp ได้ XV ไม่ใช่แล้วไม่ใช่หรออะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือผมหาไม่ได้นะครับ เท่าที่ผมลองสุ่มเนี่ยมันไม่ออกเลยครับ XV ผมไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือไม่จริงนะ แต่ว่า Enchant ตันนะตอนนี้ผมว่ามันอยู่ที่ X2 นั่นแหละนะครับก็ผมยัง Enchant ไปแล้วยังไม่เจอ XV เลยนะครับไม่รู้มัน update มาจริงหรือเปล่า <laughs> นะครับอ่ะนะครับ เรามาดูเรื่องของ stat ของอาวุธกันบ้างนะครับ อาวุธตัวนี้นะครับ ผมจะใส่เป็น2 stat นั่นเองนะครับเอ้ยใส่เป็นแค่ stat เดียวนะครับ หรือว่าแต่ว่าใส่ gem เนี่ย2ช่องนะครับ เป็นตัวของ Weapon Mastery บวก 40 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับอาวุธ rank R ตัวนี้นะครับ ระดับ Legendary ถัดมานะครับอาวุธรองนะครับ damage อยู่ที่ 40.41 UVG นะครับ damage ห่างกันมากนะ หน่วยก็เปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้เป็น DVG ก็คือแรงมากนะ ส่วนอันนี้ UVG นะครับผม อ่ะ Enchant ก็ประมาณนี้นะครับ Enchant มี buff พิเศษทั้งหมด 4 buff นะครับ คือมีทุก buff อะเอาง่ายๆนะครับ ตันหมดทุก buff ประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับ เรื่องของ stat นะครับ stat เนี่ยผมจะใส่ตัวของ Weapon Mastery บวก 120 นั่นเองนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมเอาตัวนี้มาเป็นตัวรองนะครับ เพราะว่ามันสามารถ boost damage ดาบได้เยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับในบรรดาดาบด้วยกันนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับ damage ก็ 58.76 DVG นะครับเอาละครับถัดมานะครับ เรื่องของ Accessory นะครับที่เป็นเขาเรียกอะไรระบบใหม่นะครับผม เรื่องของ Accessory ผมใส่เป็นทั้งหมด 4 ชิ้น นั่นก็คือตัวของ Head กันก่อนนะครับ เป็น Scale Crown ตัวนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าได้มาจากบอสโลกหรือเปล่า หรือว่าตัวของ dungeon นะแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นบอสโลกนะครับบอสโลกหรือ dungeon มดเบลูฮาลาวินนี่แหละผมไม่แน่ใจนะครับ ส่วนตัวของผ้าคลุมตัวนี้นะครับ ผมได้มาจากบอสโลกนะครับผม ส่วน Artifact นะครับเป็นดาบชิ้นนี้นะได้มาจากตัวของ Storm นะครับผมได้มาจาก Storm นะครับ ก็จากที่เราไปเก็บตัวของ Spooky นะครับ ที่เป็นเหรียญอีเวนท์ที่เอาไป craft กุญแจนั่นแหละนะก็สามารถที่จะหาได้นะหาง่ายๆครับ ส่วนถัดมาก็เป็น Vampire Armor นะครับ ตัวนี้ก็หาได้จากตัวของ key dungeon มดเหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยทั้งหมดเซตดาบนะครับ ใส่4 Artifact ตัวนี้นะ4 Accessory ตัวนี้นะครับผม ถัดมานะครับเรื่องของ Talent นะครับ หรือว่าฉายานะครับ ผมก็จะใส่เป็นตัวของ Internal นะครับ Internal นะทุกคน หรือว่าเป็นฉายาชั้นที่ 200 นะครับ ใครที่ผ่านชั้น 200 ในตัวของปราสาท 300 ชั้นเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะได้ตัวของฉายาตัวนี้มาใช้นะครับ เพราะว่ามันบวกของ weapon เนี่ย 120% ฉายาที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่บวก damage ดาบเยอะมาก ส่วนถัดมานะครับเรื่องของ Talent นะครับผมเรื่องของ Talent นะครับผมก็อัพทั้งหมดเนี่ยเป็น weapon สายดาบหมดเลยนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับผมก็ที่สำคัญสำคัญเลยนะครับนั่นก็คือ 5% HP ต่อมิลนะครับเรื่องของเอฟเฟกตัวนี้นะครับนั่นก็คือเวลาที่ตีมอนตัวไหนก็ตามนะครับจะตีเข้าเลือด 5% ไม่ว่าหน่วยจะเป็นอะไรนะครับมันจะตีเข้าแค่ 5% เท่านั้นนะครับในหน่วยนั้น ส่วนถัดมานะครับเป็นตัวของ Equip นะครับหรือว่าใส่ดาบ 2 ชิ้นได้ประมาณนี้นะครับผมส่วนอันที่น่าสนใจก็คือที่ผมน่าสนใจก็คือ weapon ตัวนี้ครับ AOE Attack นะครับก็คือจะโจมตีระยะแบบเป็น AOE นะคือตีแบบตัวไหนอยู่ในวงสีเหลืองก็คือตีหมดเลยเดี๋ยวผมให้ดูวงสีเหลืองดีไหมเนี่ยมันเห็นหรือเปล่าไม่น่าเห็นนะครับวงมันกว้างเกินเพราะว่า range นะครับหรือว่าระยะเนี่ยผมอัพไปที่600เลยนะมันกว้างมากๆนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะอ่ะโอเคครับเรามาดู damage ของสายดาบกันครับหลังจากที่ผมอัพสุดกันแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยเรามาดู buff ทั้งหมดนะครับ weapon damage นะอยู่ที่ 1.22 T% นะครับเยอะมากเลยนะโอเคครับเรามาดู damage ที่ผมทำได้กันนะครับผมเพราะนี่คือ damage ดาบอย่างเดียวนะครับดูดิขึ้นเป็น big number bar นะครับก็อันนี้คือน่าจะเป็นผลจากตัวของ 5% นะครับผมตอนนี้คือดาบนะครับสายดาบของผมเนี่ยทำ damage ไปได้ประมาณ800 กว่าๆนะครับ800 DVG ทำไมไม่รู้นะครับน่าจะค่อนข้างเยอะนะเยอะอยู่นะครับแต่ว่าสายเงาเนี่ยผมให้แบบเยอะกว่านะเพราะมันไปที่10 14เลยนะ14 TVG อะไรประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมลองนะผมไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นะครับว่ามันแรงไหมทุกคนทุกคนว่ายังไงก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะผมคิดว่าน่าจะมีดีตรงที่ 5% ต่อมิลนะครับหรือว่าตีเข้าเลือดศัตรูไม่ว่าหน่วยจะเป็นอะไร 5% อย่างเดียวเลยนะครับนี่คือที่น่าสนใจนะครับผมครับก็ดาบที่ทุกคนเห็นอยู่นี้มันไม่ใช่ดาบที่ดีที่สุดนะครับผมแต่ว่ามันเป็นดาบที่ดีที่สุดณตอนนี้นะทุกคนแต่ถ้าผมสามารถทำดาบตัวของดาบของเกาะใหม่ได้นะครับหรือว่าดาบตัวนี้นะนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับดาบตัวนี้นะครับถ้าผมทำดาบเกาะใหม่ได้เนี่ยเป็น rank R นะผมบอกเลยว่า damage น่าจะพุ่งมากกว่านี้นะได้ไปถึงTVG ได้เลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเห็นดาบตัวนี้ rank R นะครับก็อย่าลืมที่จะกระทืบไลค์ให้ถึงขอแบบ100ไลค์เลยนะครับถ้า100ไลค์เนี่ยคลิปจะมาเร็วนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่กระทืบคลิปนี้มาแค่50ไลค์เนี่ยอาจจะมานะครับแต่อาจไปช้าหน่อยนะครับก็อยากรู้ว่าทุกคนอยากดูมากแค่ไหนสำหรับดาบตัวนี้ rank R นะไปเลยนะครับ auto click นี่ทุกคนก็สายดาบก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ถามว่าดีไหมก็ดีอยู่แหละนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะทำการเปิดตัวของ auto attack ไปด้วยนะครับสำหรับเงาเงามันก็จะเดินช้าๆหน่อยนะครับเนี่ยดูดิแค่นี้คือเงาแบบคืออัพมาเนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นไหมว่ามาถึงก็ตายพร้อมกันหมดนะครับคือเงาเนี่ยบางทีมันแยกตีแบบตัวเดียวมันไม่ตีหมดนะครับนี่นะครับก็วิธีตีบอสนะครับให้เราเอาดาบเนี่ยมาอยู่ตรงบอสทันทีเลยนะครับเพราะว่า 5% เนี่ยจะทำงานนั่นเองนะครับคือแบบพอผ่านไป1นาทีนะครับเห็นปะดาบเนี่ยก็จะทำการตีแบบลดไปนะแต่ว่าอันนี้คือมันที่ลดขนาดนี้คือมันติดคีนะครับยังไม่ถึง1นาทีเลยทุกคนพอมาถึงชั้นที่ 114 นะครับผม damage ที่ผมเห็นเนี่ย DPS นะครับที่ทำได้ก็คือ 100 TVG นะ <laughs> คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมมันเป็น100นะอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะไหวนะครับทุกคนสำหรับ wave เอ้ยสำหรับ เวลาที่เหลือนะครับเวลาที่เหลือก็คือแบบอันนี้น่าจะขึ้นดันได้ไกลกว่านี้นะครับสำหรับสายดาบนะผมคิดว่า สายดาบเนี่ยน่าจะเหมาะกับการเอามาดันชั้น 300 มากๆเลยนะครับเพราะว่ามันมี 5% นะครับไม่ว่ามอนเนี่ย damage ไม่ใช่ damage ดิเลือดเท่าไหร่ก็ตามมันจะตีเข้าเท่านั้นนะครับผม ก็ DPS เท่าที่ผมเห็นนะตอนนี้ก็คือแบบเห็นด้วยตานะครับนั่นก็คือ100 TVG นั่นเองนะครับสำหรับสายดาบนะ ก็ถ้าเราคูณ4นะครับกดคูณ4 speed เนี่ยมันก็จะคูณ damage เข้าไป 4% เอ้ยคูณเข้าไปอีก4นะครับก็เท่าที่เห็นกันนะครับเมื่อกี้ ก็ประมาณ100 TVG นะเท่าที่ผมเห็นนะทุกคน ก็ตอนนี้มันกดไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะว่า มันให้กดช้ากว่านี้นะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้ได้นะครับสำหรับสายดาบผมคิดว่าถ้าเกิดคุณเก็บเวลาของสายดาบหมายถึงว่าเก็บเวลาของดันได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็เอามาดันเนี่ยผมคิดว่าเราจะได้แบบ ชั้นสูงๆกว่านี้นะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าใครถูกใจสายดาบนะครับก็อย่าลืมที่จะใส่เซตพวกนี้นะครับผมเนี่ยที่ผมทำมาทุกคนก็ relic ของเซตดาบก็มีประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับอาวุธทั้งหมดนั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้ถึง100ไลค์นะครับเพื่อจะได้เห็นดาบของเกาะของซิดใน rank R สำหรับ part นี้ลาเพียงเท่านี้ครับ